ดีจ้ากอฟฟี่รีวิวกลับมาแล้ววันนี้นะจ๊ะ พามาดูร้านสเต็กร้านใหม่ อยู่ที่หน้าวัดคลองเรียนเลยจ้า ร้านนี้มีชื่อว่าสเต็กพี่หมีอ้าวันนี้สเต็กพี่หมีก็ต้องมากับนักบอลหมีหมีทั้งหลาย หนุ่มๆหล่อๆของดิฉันเองนะจ๊ะ น้องปอนจ้า น้องฟลุกจ้า น้องเกริกจ้า และน้องปีเตอร์คอปนะจ๊ะ เมนูทางร้านมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย เริ่มจากนี่เลยสเต็กหมูนุ่มพริกไทยดำ สันคอหมูพริกไทยดำ และเป็นพวกไก่ก็จะเป็นสเต็กไก่ อกไก่พริกไทยดำ อกไก่ spicy ไก่ทอด และจำพวกปลาก็จะมีสเต็กปลาดอลลี่ย่าง fish and chips และมีในส่วนของสลัด สลัดผัก สลัดทูน่าไข่กุ้ง เฟรนช์ฟรายและของทานเล่น เริ่มต้นที่ สามสิบ บาท มาทานกันเยอะๆนะ